สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้านาอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้พี่เจมส์มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันคุณผู้ชมนะครับ ใครมองหารถ สี่สิบ แรงอยู่นะจะไปทำงานในนาจะไปทำงานในไร่ไปทำงานในสวนนะคุณผู้ชมนะ คันนี้มาพร้อมปลายท่อแต่งสวยๆ งามๆ เสียงหวานๆ คุณผู้ชมอ่าถูกใจวัยรุ่นเกษตรกรนะคุณผู้ชมนะนะครับ ถูกใจวัยรุ่น สี่สิบ แรงคันนี้นะเครื่องยนต์ direct injection นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำสามสูบ สี่ จังหวะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปไล่ดูตอนเลือกกันคุณผู้ชมนะครับเริ่มจากด้านหน้านะคุณผู้ชมนะอากาศหน้ามีให้แล้วคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมนะครับคันนี้สีสันเดิมๆนะคุณผู้ชมนะไล่จากปากไปดันคุณผู้ชม สีเดิมหมดนะคุณผู้ชมชุดคานชุดเคิงเขาสีเดิมหมดนะครับล้อยางเขาโอ้ยางเดิมติดรถคุณผู้ชมยังสวยอยู่นะดอกยางยังสูงนะคุณผู้ชมนะครับดอกยางสูงนะครับที่กงติ๊กเกอร์เขาเนี่ยก็มีครบนะมีครบนะคุณผู้ชมนะพวกชุดนะครับอ่าคลัตช์เอยนะครับห้องเกียร์เอยนะครับคันนี้ทำงานน้อยมากก็อย่างเดิมคุณผู้ชมนะครับฝั่งคนขับเขาเดิมหมดนะคันนี้ไม่มีเก็บงานไม่มีเก็บสีนะคุณผู้ชมนะอ่าคันนี้ไม่มีงานไม่มีเก็บสีอ่าคุณผู้ชมสวยๆงามๆนะครับยางหลังก็เหลือเยอะนะคุณผู้ชมนะไม่ได้เหลือธรรมดานะเหลือเยอะนะคุณผู้ชมนะยางหลังนะเดี๋ยวไล่กันไปดูคุณผู้ชมนะไล่กันไปดูมาชมชุดท้ายเขานะครับกล่องเครื่องมือเขาก็ยังมีคุณผู้ชมชุดท้ายสวยๆงามๆนะครับเดิมๆนะคุณผู้ชมนะเม็ดองเม็ดอาร์ตเขานะครับก็ยังอยู่นะคุณผู้ชมนะอ่าคุณผู้ชมสวยๆงามๆคันนี้สีข้างซ้ายข้างขวาเดิมนะคุณผู้ชมนะครับเดิมนะครับไฟเฟยเดิมอะไรต่างๆพี่เจมส์ขออนุญาตเดินกล้องมุมไกลๆหน่อยอ่ะก็โอเคคุณผู้ชมยางก็ยางสวยนะยางเดิมติดรถเขานะครับสวยนะนะสวยอ่ายางเดิมสวยคุณผู้ชมนะครับขอบกระทงขอบกระทะนะใช้ได้เลยแหละคุณผู้ชมคันนี้อ่าคันนี้ปีหกห้านะครับปีหกห้าชั่วโมงการทำงานอยู่สี่ร้อยชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับสี่ร้อยชั่วโมงนะครับเนี่ยพอตะพงทบแป๊บเขาก็เข้ารูปปกติคุณผู้ชมนะครับซีนเซิร์นเขาก็ยังเดินนะคุณผู้ชมนะยังไม่ได้แกะนะคุณผู้ชมนะครับถือว่าเจ้าของเก่าเขาดูแลรถเป็นรักษารถได้คุณผู้ชมนะครับเนี่ยมือสองคันนี้ใครหาสี่สิบแรงสภาพเดิมๆสวยๆกับพี่เจมแนะนำคันนี้ราคาย่อมเยาด้วยคุณผู้ชมนะครับราคาไม่แพงราคาไม่แรงคุณผู้ชมนะครับชุดบอดงบอดี้เขาเนี่ยก็สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะคุณผู้ชมนะอ่าสวยๆงามๆนะครับคันนี้จักบาทไอ้เจมนะครับคันนี้นะครับสี่สิบแรงคันนี้นะอ่าราคานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับใบดันกับผานพวนห้านะคุณผู้ชมนะใครมองหารถเนี่ยจะไปทำงานในนาไปทำงานในสวนคุณผู้ชมนะครับนี่เอาไปไถเอาไปพวนคุณผู้ชมกาดมีนะครับใบดันมีครบพร้อมทำงานเลยคุณผู้ชมคันนี้ปีหกห้าอ่าสี่ร้อยชั่วโมงนะครับส มแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใบดันกับผานพวนห้าใครมองหารถ สี่สิบ แรงอยู่นะครับพี่เจมส์ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะ ศูนย์แปดสาม นะครับ ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดสาม ห้าสามแปด แปดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับร้านพี่เจมส์มีตัวตนชัดเจนนะคุณผู้ชมนะมีหน้าร้านชัดเจนนะคุณผู้ชมนะครับสามารถวิดีโอคอลนะครับมาดูรถตัวจริงได้คุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆก็เรียนเชิญนะครับอยู่ไกลๆก็ขอให้วิดีโอคอลนะครับเบอร์พี่เจมส์เพิ่มไลน์ได้คุณผู้ชมฝากคันนี้ด้วยย้ำอีกครั้งนะครับสี่สิบตัวท็อปตัว เอส พี นะครับใบดันกับผานพวนห้า สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทขอบคุณมากครับ